สวัสดีค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการทำนาไปแล้ว เราก็มาดูสวนถั่วกันอีกค่ะ นี่ค่ะ เราทำสวนถั่วนะคะ จุดตรงนี้ก็เราปลูกถั่วเหลือง แล้วก็มีถั่วดิน ถั่วลิสงเนาะ ถั่วดิน ถั่วลิสง แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ เราปลูกไว้เลี้ยงน้องหมูกันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ วิวสวยมากๆ ดูภูเขาล้อมรอบไปด้วยนะคะทุกคน แล้วก็รอบข้างๆ ก็จะทำนาไปด้วย ส่วนเราก็ทำสวนถั่วไปนะคะ โอ้โห เราเป็นมนุษย์เนาะ เราก็ต้องดิ้นรนไปวันๆ นะคะ นี่ค่ะ หลังจากทำนาแล้วก็เสร็จแล้ว เราก็มาดูแลสวนถั่วอีกค่ะ นั่นแหละ อู้ วิวสวยงามมากเลย ฝากเป็นกำลังใจให้กับชาวสวนเยอะๆ นะคะ นี่ค่ะ นู่น ที่นู่นเราก็ปลูกข้าวโพดไว้นะคะ ข้าวสาลีนะ ที่ทำนานั้นเป็นของคนอื่นนะ นู่นทำนานู่น อุ้ย ภูเขาแบบตัดแบบแบ็คกราวด์สวยงามมากเลยค่ะ นี่ แต่ว่ามันมีเสาไฟอยู่ในตรงกลางเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาใส่ปุ๋ยค่ะ คืออันเนี้ยเป็นปีแรกที่เรามาใส่นะคะ เพราะว่ามี FC ส่งให้ เห็นว่าครอบครัวของน้องแป้งเขาเนี่ยทำสวนเป็นเกษตรกรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะแบบให้เอามาทดลอง เผื่อชอบ เผื่อแบบจะได้ผลผลิตมากกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาทดลองดูนะคะ ยังไงมันก็ต้องได้ผลเพิ่มแน่ๆ แหละ เพราะว่าเขาทำมาดีอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ปีแรกเลย ทำเยอะมากด้วยนะเนี่ย คุณนาย ดูคุณนายสิ นู่น บางต้นนี่ออกดอกแล้วนะเนี่ย นี่คุณนายมันออกดอกแล้วนะเนี่ย อุ้ยแม่นี่ก็ออกถั่วแล้วเนี่ย ต้นเตี้ยๆ ออกแล้วเหรอเนี่ย เราไปดูถั่วลิสงกัน ถั่วเหลืองเนี่ยมันจะออกที่ต้นนะคะ ส่วนถั่วลิสงเนี่ยมันจะออกในดินนะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วนี่คุณนาย นี่ไง อันนี้เวลาเราต้องขุดเอานะ เพราะว่ามันจะออก พืชมันออกอยู่ในดินนะ อันนี้จะเป็นถั่วลิสงค่ะ อันนี้เป็นต้นถั่วเหลืองค่ะ นี่ดูชัดๆ นะคะ นี่จะเป็นต้นถั่วเหลือง ต้นถั่วลิสง ตระกูลถั่วเหมือนกัน ใบก็แตกต่างกันไปนะคะ นี่ค่ะ ความแตกต่าง แล้วเราก็ปลูกข้าวโพดไว้ตรงกลาง แบบริมๆ นิดนึง เพื่อจะได้กินนะคะ ก็ได้กินอยู่แล้วนะคะเนี่ย ข้าวสาลี นี่ค่ะ